คืออันดับหนึ่งในเกาหลีจริงๆ โทนเนอร์ได้รางวัล 11 รอบ กันแดดได้รางวัลอีก 8 รอบ ขายดีมากทั้งใน Olive Young ในเกาหลี แล้วก็ทั้งต่างประเทศ ยูทูบเบอร์เกาหลีหลายคนให้ตัวนี้เป็นแบบ favorite sunscreen ให้จริงปักตัวโปรด เอาจริงๆ มันยากมากเลยนะเขาใช้ดีทุกตัวจริงๆอะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของจริง babyjingko นะคะ วันนี้ทุกคนเราจะมารีวิวหนึ่งในแบรนด์เกาหลียอดฮิตที่สุดในตอนนี้ นั่นก็คือ Round Lab นั่นเอง และแน่นอนว่านี่ไม่ใช่คำเคลมนะคะ เพราะว่ากันแดดของเขาแล้วก็โทนเนอร์เนี่ย คืออันดับหนึ่งในเกาหลีจริงๆ โทนเนอร์ได้รางวัล 11 รอบ กันแดดได้รางวัลอีก 8 รอบ ขายดีมากทั้งใน Olive Young ในเกาหลีแล้วก็ทั้งต่างประเทศ และตอนนี้เขาก็มีขาย 80 ประเทศทั่วโลก ปังมาก ที่ไทยก็จะมีเป็น Round Lab Official Store ใน Shopee นะคะ แล้วคนไทยใช้กันเยอะมากแล้ว และสำหรับคลิปนี้เนี่ยจึงมีproduct ของ Round Lab มารีวิวอยู่ 5 ตัวด้วยกันนะคะ ทั้งโฟมล้างหน้า โทนเนอร์ Moisturizer กันแดด Cleansing Oil จะแนะนำแต่ละ item ปักตัวโปรดของจริง แล้วก็แนะนำ routine ด้วยเลย ก่อนอื่นขอเล่าก่อนว่าจริงรู้จักแบรนด์ Round Lab ตั้งแต่ตอนที่อยู่เกาหลีนะคะ ตอนนั้นคือกำลังหาข้อมูลกันแดดดีๆ ที่เกาหลีอยู่ เพราะว่าที่เกาหลีเนี่ยก็มีกันแดดหลายแบรนด์นะคะ แต่เราไม่รู้เนาะว่าเขาแบบกันแดดได้จริงหรือเปล่า ตรงตามคำเคลมหรือเปล่า ก็เลยไปไล่ดูยูทูบเบอร์เกาหลีที่เขาเป็น skincare expert เขารีวิวกันแดดเกาหลีแต่ละตัวแล้วโชว์ให้ดูเลยว่ากันแดดตัวไหนประสิทธิภาพสูงจริง ปรากฏว่ากันแดดของ Round Lab ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ได้อันดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องประสิทธิภาพกันแดด ค่ากันแดด เรื่องเนื้อใด ๆ เรื่อง finish ใดๆ อย่างเงี้ยตัวนี้คืออันดับหนึ่งจริงๆ แล้วยูทูบเบอร์เกาหลีหลายคนให้ตัวนี้เป็นแบบ favorite sunscreen แล้ว Round Lab เนี่ยเขาก็เป็น clean beauty brand นะคะ ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ หลังจากนั้นจริงก็เลยไปซื้อใช้ตามนะคะ แล้วก็หาข้อมูล product อื่นๆของแบรนด์เพิ่มเติมเลยไลน์หลักๆของ Round Lab ก็จะมีเป็น 1025 Dokdo อันนี้นะคะ แล้วก็เป็น Birch Juice เดี๋ยวจริงจะแนะนำเป็นไลน์ 1025 Dokdo ก่อนเลย นี่คือโทนเนอร์อันดับหนึ่งในเกาหลีของแท้ Round Lab 1025 Dokdo Toner ตัวนี้คืออันดับหนึ่งใน Hwahae 4 ปี อันดับหนึ่งใน Olive Young 3 ปี แล้วก็อันดับหนึ่งในคูปองอีก 6 ปีนะคะ รางวัลแน่นมาก โทนเนอร์ตัวนี้ก็จะเน้นปลอบประโลมผิวให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆ ใช้แล้วผิวเรียบเนียนขึ้น กระจ่างใสขึ้น แล้วก็มันน้อยลง เนื้อ product เขาจะเป็นน้ำใสๆ เบาสบายผิวมาก ซึมเข้าผิวไว ไม่เหนอะหนะ ใช้เช็ดผิวหลังล้างหน้าผิวก็ชุ่มชื้นทำให้สกินแคร์ขั้นต่อไปซึมเข้าผิวได้ดี หรือใครจะเทใส่สำลีโทนเนอร์ชุ่มๆ แล้วก็โปะเป็นมาสก์ทิ้งไว้ 5-10 นาที ก็เลิศมากนะคะ ผิวแบบนุ่มเลย ตัวนี้เขามีแร่ธาตุธรรมชาติ 72 ชนิด แล้วก็มีpanthenol allantoin betaine ช่วยปลอบประโลมผิว so soft ไม่มีกลิ่น ไม่มีสี ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบนนะคะ ใครผิวแห้ง แพ้ง่าย ควรตำ ต่อมาขอแนะนำตัวโฟมล้างหน้าเขานะคะ อันนี้คือ Round Lab 1025 Dokdo Cleanser โฟมสู้ฝุ่นเนื้อแน่นทำความสะอาดลึกแต่ให้ความชุ่มชื้น ตัวนี้เป็นโฟมล้างหน้าทำความสะอาดผิวลึกถึงรูขุมขน ใครเจอฝุ่นมาอย่างนี้ตัวนี้คือทำความสะอาดออกหมดจด โฟมตัวนี้เขาก็ช่วยปรับสมดุลผิว ลดความมัน ช่วยปลอบประโลมผิว แล้วก็ลดการระคายเคือง เขาจะมี NMF แล้วก็ Triple Hyaluronic Acid ช่วยบำรุงผิว พอล้างหน้าเสร็จผิวชุ่มชื้น ไม่เอียดกระจ่างใสขึ้น ปราการผิวแข็งแรง แถมอ่อนโยนต่อผิวสุดๆ ทุกคนโฟมล้างหน้าเขาอ่อนโยนกับผิวมากเลยอะล้างแล้วแบบรู้สึกชุ่มชื้น ผิวสะอาด แต่ว่ายังนุ่มๆอยู่ ไม่เอียดเลย และถ้าใครแต่งหน้าบ่อยๆ แบบจริง เขาก็มี cleansing oil นะคะ ตัวนี้คือ Round Lab 1025 Dokdo Cleansing Oil เป็นอีกหนึ่ง cleansing oil ที่ขายดีมาก ลบได้หมดเลยทั้งหน้าตาปาก cleansing oil ตัวนี้เขาใช้ oil จากธรรมชาตินะคะ จะมีเป็น Meadow Foam Seed Oil Grape Seed Oil Evening Primrose Oil แล้วก็ Avocado Oil วิธีใช้ตัวนี้คือเราจะนวดไปบนหน้าที่มีเมคอัพเลยนะคะ oil เขาเนื้อเบามากนะทุกคน พอเรานวดไปเนี่ยเขาจะค่อยๆละลายเมคอัพทำความสะอาดผิว ยิ่งใครที่มีสิวเสี้ยน สิวหัวดำให้นวดเป็นวงกลมเล็กๆสักพักนะคะ แล้วสิวก็จะหลุดออกมา cleansing oil ตัวนี้เขาก็ทำความสะอาดล้ำลึก แต่ยังช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น แล้วก็อ่อนโยนต่อผิว ลบเมคอัพสะอาดเกลี้ยงจริงๆ แต่ยังไงเวลาที่ใช้ cleansing oil เนี่ยก็อย่าลืม double cleanse นะคะ ก็จะใช้เป็น cleansing oil ตัวนี้นวดลบเมคอัพให้ละลายเสร็จปุ๊บล้างหน้าปุ๊บ แล้วก็จะใช้เป็นโฟมล้างหน้าตัวนี้นะคะ ใช้คู่กันยิ่งปัง ต่อมาจะแนะนำ line Birch Juice นะคะ ตัวแรกเลยทุกคนอันนี้คือกันแดดยอดฮิต Round Lab Birch Juice Moisturizing Sunscreen SPF 50+ PA 4+ กันแดดตัวนี้ได้รางวัลมาหลายปีมากๆ อย่าง Olive Young Awards 2023 ปีที่แล้วเนี่ย ตัวนี้ก็ได้รางวัลอันดับหนึ่งในหมวดกันแดด ถ้าสงสัยว่าทำไมคน hype กันแดดตัวนี้กันมาก คือตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดที่ประสิทธิภาพดีมาก แล้วก็ช่วยบำรุงผิว ตัวนี้เขาจะเป็นกันแดด chemical เนื้อ essence นะคะ มีความบางเบา ซึมไวไม่เหนอะหนะ เนื้อตัวนี้เกลี่ยง่ายนะคะ พอทาไปปุ๊บเขาจะซึมเข้าผิวไปเลย ทาเสร็จไม่ทำให้หน้าวอก แล้วก็ไม่เป็นขุย อันนี้เขาซึมเข้าผิวไปแล้วนะคะ พอลูบๆอย่างนี้ก็คือไม่เป็นขุยเลย ดูเป็นผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำดูสุขภาพดี มีความแบบ glow เล่นแสง กันแดดตัวนี้เขาจะมีสารสกัดจาก Birch Juice นะคะ แล้วก็จะมีเป็น Vita Hyaluronic Acid เติมความชุ่มชื้นให้ผิว นอกจากนั้นเขาจะมีส่วนผสมที่ช่วยปลอบประโลมผิวเยอะมาก แต่ที่สำคัญที่สุดคือกันแดด SPF 50+ PA 4+ ของเขาเนี่ย มีผลการทดลองจากแลบจริง ๆ ว่าปกป้องผิวได้ถึง 10 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำมันแอลกอฮอล์พาราเบนนะคะ ผิวแพ้ง่าย ผิวแห้ง ผิวมันใช้ได้หมดเลย ตัวนี้ทาที่ไทยก็รอดนะคะ คนรู้จักจริงหลายคนทั้งผู้ชายผู้หญิงคือใช้กันเยอะมาก ถ้าใครชอบกันแดดชุ่มชื้นเนี่ยแนะนำตัวนี้เลย แล้วเขาไม่รบกวนเมคอัพนะคะ อันนี้จึงใช้กันแดด แล้วก็แต่งหน้าต่อไม่มีปัญหา ไม่เป็นขุย ไม่ oxidize เข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงชอบกัน สุดท้ายจะแนะนำเป็นมอยเจอไรเซอร์ของเขานะคะ ตัวนี้คือ Round Lab Birch Juice Moisturizing Cream Moisturizer กักเก็บความชุ่มชื้น ลดความมันบนหน้า แถมไม่อุดตัน ตัวนี้แนะนำมากสำหรับใครที่ผิวมันหรือว่าผิวแห้งขาดน้ำนะคะ บางทีคนผิวมันจะมองว่ามอยเจอไรเซอร์เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น เพราะว่าหน้าเรามันอยู่แล้ว แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ มันเกิดจากการที่ผิวขาดน้ำก็เลยผลิตน้ำมันออกมามากเกินไป ถ้ายิ่งบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น เติมน้ำให้ผิวเนี่ย ผิวจะมันน้อยลง ตัวนี้เขาจะเป็น moist เนื้อครีม บางเบา ซึมง่าย ไม่หนักผิวนะคะ จะเต็มไปด้วย Collagen Moisture Capsule ช่วยพาความชุ่มชื้นเข้าสู่ผิวโดยตรง มี Birch Tea Sap แล้วก็ Vita Hyaluronic Acid กักเก็บความชุ่มชื้นบนผิวถึง 48 ชั่วโมง ทาแล้วผิวชุ่มชื้น ฉ่ำ แต่งหน้าแล้วผิวสวย นี่คือลูบๆแล้วไม่เป็นขุยอะไรเลยนะคะ ซึมเข้าผิวดี ไม่เหนียว ไม่หนัก แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นดีมาก และแน่นอนว่าตัวนี้ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะ เพราะเป็น non comedogenic ก็คือจะไม่อุดตันผิว ใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลย ใครที่อยากใช้ Round Lab เป็น routine เนี่ย จริงก็จะแนะนำเป็นแบบนี้นะคะ ตอนเช้าคือตื่นมาใช้ cleanser ตามด้วยโทนเนอร์กักเก็บความชุ่มชื้นด้วย moisturizer อย่าลืมกันแดด ส่วนกลางคืนเนี่ย ต่อให้จะแต่งหน้าหรือว่าทาแค่ครีมกันแดด จริงๆ ก็อยากแนะนำให้ double cleanse หน้านะคะ step แรกก็ควรใช้เป็น cleansing oil นวดนวดนวดเสร็จปุ๊บ แล้วก็ล้างด้วยโฟมล้างหน้าตัวนี้ จากนั้นก็ใช้โทนเนอร์แล้วก็ moisturizer ของเขาเลย รับรองผิวแข็งแรง ชุ่มชื้น ฉ่ำ และถ้าจะให้จริงปักตัวโปรด เอาจริงๆ มันยากมากเลยนะ เพราะว่าเขาใช้ดีทุกตัวจริงๆอะแต่ถ้าจะให้เลือกแบบ top 3 ก็อาจจะแนะนำเป็นโฟมล้างหน้า เพราะตัวนี้คือล้างหน้าสะอาดแล้วแบบมันอ่อนโยนต่อผิวมาก แล้วก็โทนเนอร์ เพราะตัวนี้คืออ่อนโยนต่อผิวมากเหมือนกัน แต่ให้ความชุ่มชื้นดี แล้วก็ผิวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ขอโหวตให้กันแดดด้วยละกันนะคะ เพราะกันแดดเขาก็ดีตามคำเคลมจริงๆ ส่วนตัวจริงชอบกันแดดที่ให้ความชุ่มชื้นนะคะ แต่บางตัวอย่างเงี้ยมันเนื้อดีฉ่ำจริง แต่ว่าประสิทธิภาพการกันแดดมันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้ว UV index บ้านเราคือสูงมากนะคะ ต้องใช้กันแดดประสิทธิภาพดีจริงๆ ฉะนั้นก็จะแนะนำตัวนี้ ถ้าใครมี plan จะไปเกาหลีเดือนมิถุนายนนี้เนี่ย ทาง Round Lab เขามีจัดอีเวนต์ Pop Up Show ที่ Olive Young ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ อีเวนท์ที่ใหญ่สุดจะอยู่ที่สาขามยองดง ก็สามารถแวะไปเยี่ยมชมไปช็อปกันได้ ส่วนถ้าใครอยากช็อปตอนนี้ไม่ไหวไปจัดกันได้เลยที่ Round Lab Thailand Official Store ที่ Shopee เดี๋ยวจิงใส่พิกัดไปให้ใต้คลิปยังไงก็เข้าไปช็อปกันได้เลย โอเค ทุกคนนี่ก็เป็นรีวิวสกินแคร์ Round Lab ของจริงนะคะ เขาเป็นแบรนด์สกินแคร์เกาหลีที่แบบใช้ดีจริงๆ แล้วก็product หลายๆตัวของเขาคือตั้งใจทำมากๆ จริงก็ดีใจมากๆที่ได้มารีวิวให้ทุกคนนะคะ ถ้าใครเคยใช้ตัวไหนก็มาเมนมามอยกันได้นะคะ หรือถ้าใครเล็งตัวไหนสนใจตัวไหนอยู่ก็มาบอกกันได้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะ แล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย